สวัสดีครับ เรากลับมาอัปเดตโคกหนองนาของเราอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้วันที่
ลองดูค่ะลอง
17 กุมภาพันธ์ นี่พระอาทิตย์กำลังจะตกแสงสวยๆเลย บรรยากาศวันนี้มันก็จะแห้งๆหน่อย เพราะว่ามันเป็นฤดูร้อนเนาะ ต้นไม้ต้นก็จะผลิใบนะ จุดนี้กำลังผลัดใบนะ เดี๋ยวเขาจะออกยอดใหม่ แต่น้ำเราก็เต็มสระนะ
ปล่อยเลย ปล่อยเลยค่ะพ่อ เพราะว่าคุณต้องเข้าต่อ
ไปเราไปเดินชมกันรอบๆว่าวันนี้เรา มีอะไรโตขึ้นบ้าง เรามาเริ่มจากหลังบ้านของเราก่อน นี่เราใส่ไฟใหม่นี่ ไฟเก่าเราเสีย เราใส่ไฟใหม่ มะขาม โตขึ้นแล้วเห็นไหม ส่วนนี้ก็มะนาว เดี๋ยวจะต้องตกแต่งกิ่งใหม่ ผลผลิตแล้วก็ยังเป็นกล้วย ช่องนี้ก็เป็นกล้วยอยู่ ไปดูฝรั่งเราสิ ฝรั่งเรา เห็นไหม มันดูไม่ออกเพราะว่าภาพมันแบบ เขียวไปหมด เดี๋ยวเราให้แตงโม พาไปเดินนะ แตงโมมาลูกมา โมครับ โอ้แสงพระอาทิตย์สวยมากเลยอ่ะทุกคน โอ้ แสงที่เห็นด้วยสายตาที่สวยกว่าตรงในจอนี่ประมาณ10 เท่า100 เท่า ไปเราไปเดินดูกันดีกว่า หลังบ้านเราก็ ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม มีแค่มาตัดหญ้าไปเรื่อย คาดว่าวันนี้ที่เราจะได้ดูก็จะเป็นผลผลิตเกี่ยวกับกล้วยนี่แหละ ที่ออกมาเรื่อยๆ ลำไย แมงกินใบหมดแล้ว แต่ไม่ตายนะ เดี๋ยวมันก็ออกใหม่ กล้วย มุมนี้บ้านเราสวยไหม น้ำเต็มสระ ไปดูกันว่า นี่คณะเอ้ยไม่ใช่ตะไคร้เราก็ได้มีเล็มกลับไป ตลาดบ้างนะ พาเขาเล็มไปตลาดบ้างละ เล็มกอเป็นกอ ไปดูกันครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อุ้ย อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เพื่อนเปล่า <laughs> หนูแหละครับไม่มีอะไรหรอก แถวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นหนูเนี่ย ตะเคียนแล้วก็โตเรื่อยๆตะเคียน นี่โตขึ้นเรื่อยๆตะเคียนเรา โอ้สวยมากเลยอ่ะทุกคน ต้นสัก ใบไม่สวย ดูผลผลิตเรารอบนี้น่าจะได้ตัดกลับบ้านเยอะอยู่เหมือนกัน นี่ก็ สุกละเอ้ยแก่ละ เหลี่ยมเริ่มหมดละแต่อันนี้เหลี่ยมหมดละ เห็นไหม เหลี่ยมเริ่มหมดแล้วเห็นไหม ดูเลย ติดทุกต้นเลยกล้วย นะ ติดทุกต้นจริง พืชคุมนี่ตะเคียนเราก็พลอยโตไปด้วยเห็นไหม เนทออกมาตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นตัวอะไรไม่รู้ ตรงนั้นพี่โมอยู่แถวนั้นน่ะ ออกมาออกมา
ออกไป ออกไปเร็วๆ ออกไป มาเดินออกมาเลย
ตะไคร้เราเก็บ ไปเยอะแล้ว เดี๋ยวเราจะลงใหม่
มันมีแมลงบินเหรอพี่
อะไรไม่รู้อยู่ใต้เนี้ย
เหรอ
มีไข่นกด้วยไหม
เฮ้ย เป็นเพราะเอาฟางมาสุมหรือเปล่าพี่เอก มองออกมาลูก ไข่นกแน่เหรอพี่เอกมองออกมาลูก ออกมาลูก นี่ไง
ทำไมถึงมีพวก
ไม่ถึงอะไรคะ
ไม่ถึงมีเนี่ย เห็นปะ โฟมอ่ะ น่ะ
หรือเปล่าคะ
ทำไมถึงมีโฟมมาเกาะไว้ เดี๋ยวมีใครปีนมาแน่เลย เดี๋ยวต้องเอาไฟมาใส่อย่างนี้มาสักดวง โอ้พระอาทิตย์โอ้แสงสวยมากทุกคน เนี่ยเห็นปะ เพราะอะไร เหยียบขึ้นมาเหรอ เป็นระยะระยะเลยอ่ะทำไมอ่ะ
ใครเหยียบ ไม่เขากลัวเข้าเขตพี่เอกหรือเปล่า
นี่ยางนาครับยางนา
เนี่ยตรงนั้นก็มีตรงนู้นก็มี
ยางนา ต้นสักนี่ต้นใหม่ๆเราที่เรามาปลูกต้นใหม่ๆจากต้นเท่าแบบเล็กๆเท่านิ้วก้อยอ่ะ
อืม อืม ตัวกินตักแล้วเราอ่ะ แซนด์วิชไม่ค่อยอร่อย
ฝั่งนี้จะเป็น ไม้ผล ที่เน้นแต่มะม่วง นานาพันธุ์ นี่เขียวเสวย เฮ้ย โอ้โหเขียวเสวยเกือบได้กินนะเนี่ย แต่ดอกแห้งไปแล้ว
โมเป็นลูกพี่นี่ โม ดีใจบ่
นี่อาที่คอยดูแลให้เรา ในเวลาที่เราไม่อยู่ ต้องขอบคุณคุณอา เห็นไหมมะม่วงแตกยอดใหม่ๆเห็นไหม เห็นไหมยอดใหม่ๆเพียบเลยเห็นไหม
ต้นนิดเดียว
ต้องขอบคุณคุณอา ดูแล
โม ดีใจบ่โม
สวนให้เรา โอ้นี่สวนผักของที่อาเขาทำไว้นี่ อันนี้ทำเม็ดพันธุ์เหรอครับ
แม่น
อันนี้เม็ดพันธุ์อะไรครับ
ผักชี
ผักชี
โม
นี่ เม็ดพันธุ์ผักชีเห็นป่ะเคยเห็นป่ะ
ผักมันบ่งาม
อาบอกผักไม่ค่อยงามปีนี้
นี่มะเขือ
น้ำน้อยใช่
อ๋อมีมะเขือมีคะน้า
นี่แปลงผักโอ้ยมีมะเขือด้วยมะเขือ
ใช่มะเขือมาแล้ว
โอ้นี่ดูตรงนี้ใกล้ๆนี่ เฮ้ยมะเขืออะไรอ่ะยังกระดุกตะ
สวยดิลูกมันสวย
เป็นน้ำตะเป็นฟักทองเลยอ่ะ
ออกมา ออกมา
นี่เลย
ออกมา
นั่นนี่เป็นฟักทองเลยด้วย
ออกมา
เป็นพวงเลย
อืม
สวยสวยอาเก่งอาเก่ง
แม่เขาซื้อไอ้นี่ไงพันธุ์มะเขือที่เป็นคล้ายๆลูกฟักทองลูกเล็กๆๆติดๆกันอ่ะ
มันบ่เกิด
มันเป็นพันธุ์ค่ะพี่
นี่
ก้าวหญ้ามันบ่เกิด
ใช่ใช่มันเป็นไอ้นี่ค่ะ
พูนเจ้าพูน
ออกมา
นี่เห็นไหมมะม่วงเห็นไหมอันนี้ก็เขียวเสวยมั้งเอ้ยแก้วขมิ้นหรือเปล่า
ออกมาหัวติดแล้วหัว
อันเนี้ยเจ้าขมิ้น
แก้วขมิ้น
ติดแล้วหัวติด
แก้วขมิ้น
ออกมา
เราได้กินไปแล้วปีที่แล้ว7 ลูก
ออกมา
ปีนี้มันบ่เป็น
ปีนี้ไม่เป็น
ออกมา
เนี่ยกระเทียมใหญ่สุด
นี่กระเทียมที่เก็บขึ้นมา
เอาหัวปักเข้าไปในต้นไม้
ปลอดสารแน่นอน 100% ครับ เขาเรียก กระเทียมอินทรีย์
โม
ดูหัวดิ
ที่เรายกบ่โม
หัวมันก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอกมันก็จะตรงเนี้ยประมาณนิ้วโป้ง โอ้ยแต่นี่นะ
โม
เอาไปดองนะ
เทียมดองเหรอ นี่
อีหยัง
เอาไปดองได้ไหมอย่างเงี้ย
นี่มันต้องหัวแบบนี้พี่เอกหัวเดียวเนี่ย
ได้ ดอกมันก็อร่อยเนาะ
โอ้โห
ให้มันแบบมันหัวเดียว
คิดสิครับถ้าเอาไปดองมันจะเป็นยังไง
อร่อยสิ
โอ้โห
ปลาปลาปลา
หมอไม่เอาลูกหมอ ลุยตลอดเลยโอ้ดูดิคะน้า ยาไม่ฉีดนะ ใบ
ผักมันบ่สวยปีนี้มันบ่งาม
แบบไม่มีรูเลยอ่ะ
โม
นี่
ใจบ่โม
มะขาม
ผม
ไม่ไม่ได้มาไม่ได้ปะ
แซ่บไหมอา
แซ่บมันเหมือนแล้วมันแห้ง เอกมากว่าท่านเหรอ
ถ้ามันออกอาเจออาเก็บรอด
นี่เด็เพราะมันแห้งโลดลงมา
ครับ
อาก็อาจะกินต่อนี่เด็มันแห้งมันจะโลน
ไอ้ไม่ใช่มะเขือมะขาม
เออใช่
ร่วงลงออก มันก็เลียจะเปียก
<laughs> ไม่ทันได้มาเก็บ
แม่
อาต้องเข้ามาเก็บกิน
เหมือนแล้ว ประมาณ10 ลูกนี่แหละ
ครับ ดอกมันเยอะอยู่
ดอกเยอะมันบ่จับ
อันนี้มีตัวผสมมาใช่ไหม
มันได้เป็นอีกบ่นี่
เป็น เนี่ยดูดิเนี่ย
อาหารหมดดินี่
ใช่
อาหารสารน้ำหมดมันเป็นดอกอีกเหรอ นี่ทั่วเก็บเอาแม่
ดอกเต็ม
ตัว
มันต้องผสมอ่ะพวกนี้มันต้องผสมกัน
นี่ให้ผักชีเคยเห็นเปล่า
บ่งามเลยจังไดก็บ่งามดูดิทั่วเก็บไปตำเนี่ยนะมันแก่
สวยอ่ะ
ผุดลูกแดงๆ
ไหนเนี่ยเหรอ
พูนผุดลูกแดงๆก็มี ตำแค่มะเขือเทศไหม
มะเขือข้างในใช่ไหม
แม่นเก็บเอาแม่ เก็บจะได้เดี๋ยวมันแก่
ยังไงก็ฝาก
ตำเลยเนี่ย
เดี๋ยวเอาไอ้นั่นมาค่ะ
เพื่อนๆที่พี่ติดตามด้วยนะ
เก็บทำกับข้าว3-4 วันนี้แหละ
พัดก็ได้ ตาโมกะเพรา
เก็บความรู้
ผัดอะไรถั่วเหรอ
เล็กๆน้อยๆของเรา
ผักคะน้าเก็บออก พักคะน้ายังกินได้นะ
ค่ะ โอ้ยหนูเพิ่งไปซื้อคะน้ามาไม่เห็น
แล้วเก็บเอาอยู่สวนเนี่ย
ถั่วฝักยาว ได้เก็บกินนะตรงเนี้ยทุกคน เท่านี้ก็กินไม่ทันนะบอกเลย
นี่มะเขืออีกแล้วนี่ไง
ตอนปลูกเราก็ช่วยกันตีดินปลูกนะ เขาก็ปล่อยให้อาดูแลรดน้ำเราก็ไปทำงาน กลับมาแล้วมาเห็นงี้มันก็โอ้โห ชื่นใจอ่ะ นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นแม่เขาไปเก็บมะเขือแล้ว ผมว่า
เนี่ยมะเขือ
การทำสวนน่ะการทำเกษตรอ่ะมันไม่มีอะไรยากหรอก แค่เรารู้หลักเล็กๆน้อยๆรู้จักฤดูปลูกรู้จักวิธีการใส่ปุ๋ยบำรุงดิน เนี่ย
อันนี้มะเขือแดง
ปลูกค้าๆกันอย่างเงี้ยแมลงไม่มีนะทุกคน มันเหมือนกับธรรมชาติมันอันนี้กันเองอ่ะดูแลกันเอง ดูดิเนี่ยน้ำเต็มตลิ่งปลา โตๆ ข้างบนโคกแล้วก็ยัง เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาไปดูบนโคกตอนเช้า ไปเดินไปกันต่อ ระยะเวลาตั้งแต่ ที่เริ่มขุดเริ่มอะไรก็ พฤษภาคม ขุดแล้วเสร็จเริ่ม เริ่มแล้วเสร็จเริ่มปลูกเริ่มเลี้ยงปลาก็สิงหา 2521 ต้นไม้ทุกต้นที่ปลูกในเนี้ย
ขึ้นมา
เริ่มจากกิ่งเล็กๆทั้งนั้นเลยนะไม่มีต้นไหนเป็นไม้ล้อมที่แบบเป็นไม้ใหญ่มาปลูกนะอย่างมะม่วงต้นเนี้ย เพาะเม็ดนะ เนี่ยปลูกจากเมล็ด โตดีพุ่งดี ไผ่เนี่ยจากหนึ่งกอเอ้ยจากหนึ่งลำ มีรุ่นพี่พี่ตู่คลองสี่ให้มาทั้งหมด
ออกมา ออกมา
8 ต้น8ลำ ไผ่กิมซุงใช่ไหม
ใช่
กิมซุงใช่ไหม ให้มา8
ใครกินนอ
เราเหลือกี่หน่อเหลือ1 2 3 4 5 6 7 8เอ้ยยังอยู่ครบ
พี่เอก
ได้กินหนู
ดูท่ามันดิ
ดูแตงโมได้กินหนู ตรงนั้นมีรูหนูอยู่
ดูท่ามันดิ
ดู
ตูดหนักมากเลย
แตงโมได้กินหนูครับ โมมาลูกมา เอาออกมาหนูเผื่อมันไม่ใช่หนู
ออกมา ออกมาขึ้นมาเดี๋ยวนี้
นี่กองขี้วัว กองขี้วัว
เดี๋ยวก็เป็นแผลหรอกไป
อาเขาเลี้ยงวัว3ตัว ขี้เต็มคอกเขาก็ขนมาลงนี้ให้เรา
ยังอีก
หมักไว้ก่อน หน่อไม้ครับ วันเรามาเดือนนี้เรายังไม่ได้เห็นหน่อเลย น่าจะไม่ใช่ช่วงออกหน่อของมัน
ต้องเกลี่ยดินลงไปแล้วนะเนี่ย เกลี่ยดินลงไปแล้ว
เนี่ยดินกองนี้ที่แม่เราซื้อมาปลูกมะนาว2ต้น นี่ พาไปดูกล้วยต้นนี้
ขี้แล้วเหรอ
กล้วยต้นนี้
ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่มาถึงอ่ะ
เอาจริงดิ
กล้วยต้นนี้เป็นกล้วยที่เราแยกออกมาจาก กอใหญ่ๆของเราที่อยู่ข้างหลังอ่ะแล้วเราก็มาปลูกไล่มาเนี่ยคือแยกออกมานะ ดูดิ ต้นนี้ดูดิ ต้นสูงไม่ถึง2 เมตรอ่ะดูดิ <laughs> แม่ไปยืนดิ
ต้นแค่อกเอง
ดูดิ <laughs> ต้นแค่นี้ทุกคน คิดจะมีลูกแล้วอ่ะ
แรด อันนี้ไม่ใช่กล้วยนะนี่เรียกแรด
ไปดูทุกต้นเขียวใบเขียวมาเลย ไป ยังไงก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับ สไตล์การลงคลิปของผมก็จะประมาณนี้ไม่ตัดหรอกให้ดูกันเร็วๆเลยไม่แต่งด้วย เพราะว่า อยากให้เห็นถึงความเป็นจริงว่าการทำโคกหนองนาเนี่ย มันมีบางครั้ง บางที่บางปลูกต้นไม้บางต้นก็รอดบางต้นก็ไม่รอด อย่างต้นนี้ ไม่ใช่ตายนะ เขาผลัดใบนี่ดู เห็นไหม เขาแตกใหม่หมดเลยเห็นไหม สวยไหม ยังไงก็ฝากทุกคน ติดตามผมด้วย กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วผมก็จะมาอัปเดตบ้านสวนผม เรื่อยๆใจอยากมาเดือนละครั้งนะแต่มันก็กรุงเทพนนทบุรีเนาะ เอ้ยไม่ใช่นนทบุรี101เนาะมันก็จะแบบ ต้องเคลียร์งานกันดีๆแล้วค่อยมา คิดถึงปลาคิดถึงต้นไม้ เนี่ยมะม่วงที่เพาะเม็ด มะม่วงเพาะเม็ดจะเป็นอย่างนี้ครับ คิดถึงปลาคิดถึงต้นไม้ คิดถึงบ้าน ใจอยากมาทุกอาทิตย์แหละ แต่ด้วยความที่ว่าผมก็ต้องทำงานอยู่ที่ นนทบุรี ก็เลย ทำให้ เดือนละครั้ง บางทีก็2 เดือนครั้งอะไรเงี้ย มาเห็นก็มีความสุขครับมันก็เป็นอะไรที่แบบ สุขกายอะเนาะสุขใจ บางคน ทำงานเก็บเงิน เล่นหุ้น ลงทุนนะ มันก็เป็นความชอบของแต่ละคนแต่ผมก็ชอบแบบนี้เอาจริงๆผมก็ไม่ได้ มีเยอะ ก็เลยคิดว่าทำไว้กินตอนที่เราไม่มีแรงดีกว่า วันหนึ่งเผื่อจะได้ออกมาอยู่แบบนี้ออกอยู่ตรงนี้ครับ เราก็ยังมีแบบ น้ำปลา ผักสวนครัว นาข้าว หน่อไม้กล้วยมะพร้าว อะไรอ่ะอยากกินอะไรอีกอ่ะช่วงนี้ก็ยังปลูกได้ยังทันอยู่ เอาละครับวันเวิร์มาเยอะแล้ว20 กว่านาทีแล้ว ขอบคุณนะครับที่รับชมถึงตรงนี้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แตงโมด้วยนะครับ TANGMO FAMILY ครับพวกเรา TANGMO FAMILY ขอบคุณครับ